มนุษย์เงินเดือนเตรียมกู้ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ อสังหาต้องดูให้ดีวันนี้จะมาพูดถึงเอกสารสำหรับมนุษย์เงินเดือนที่ต้องใช้เตรียมยื่นกู้กันค่ะ หากว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ต้องใช้เอกสารในการยื่นขอสินเชื่อเนี่ยโดยปกติแล้วก็น่าเชื่อถืออยู่แล้ว เพราะว่าได้รับรายได้ที่ค่อนข้างมั่นคง มีเอกสารรองรับกันมีรายได้อย่างชัดเจน ธนาคารให้ความเชื่อถือนะคะ แต่กระนั้นเลยเราก็ต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมเนาะซึ่งวันนี้ทางอสังหาต้องดูให้ดีเนี่ยก็มีรายละเอียดคร่าวๆมาฝากกันค่ะ มีทั้งหมด 3 หมวดหมู่ด้วยกันนะคะสำหรับเอกสาร หมวดหมู่แรกนะคะ ก็คือเอกสารสำหรับบุคคลทั่วไป ก็ประกอบไปด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน หากใครมีคู่สมรสนะคะ แล้วก็จดทะเบียนสมรสด้วยเนี่ยก็จะต้องใช้เอกสารที่เกี่ยวข้องกับคู่สมรสด้วยอย่างเช่นสำเนาใบจดทะเบียนสมรสสำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรส แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของคู่สมรสด้วยนะคะ หมวดหมู่ที่2นะคะก็คือเอกสารแสดงรายได้ค่ะ ซึ่งหมวดหมู่นี้เป็นเอกสารส่วนที่สำคัญที่สุดเพราะว่าเป็นการบ่งบอกรายได้ และก็ที่มาของเงินเดือนนะคะ อันนี้ก็จะมีในเรื่องของสลิปเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือน หนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ statement นะคะ หรือว่ารายการบัญชีย้อนหลัง 6 เดือนถึง 1 ปี สำเนาหน้าสมุดเงินเดือน สำเนาหน้าสมุด book bank ที่รับเงินเดือน ถ้าเกิดว่ามีหลักฐานการปิดหนี้เครดิตบูโรก็ให้ถ่ายสำเนาหนังสือเล่มนั้นมาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเอกสารในการเสียภาษีต่างๆ เช่น เอกสารที่ยื่นกับสรรพากร ใบ 50 ทวิ หนังสือรับรองการหักหน้าที่จ่าย ใบเสร็จในการเสียภาษีเงินได้ในแต่ละปี ประกันสังคม หมวดหมู่ที่3เนี่ยก็คือจะเป็นเอกสารหลักประกันค่ะ ซึ่งหลักประกันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเรายื่นกู้ประเภทไหน ธนาคารขอใช้อะไรเป็นหลักค้ำประกัน ยกตัวอย่างเช่นสำเนาโฉนดที่ดิน เอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ห้องชุดต่างๆ สัญญาจะซื้อจะขาย สัญญาวางเงินมัดจำ แผนที่แสดงทำเลที่ตั้งของที่ดินหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันต่างๆ เป็นต้น สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือเอกสารที่ต้องใช้เนี่ยจะต้องทราบอย่างแน่ชัดว่าธนาคารที่เราจะไปยื่นกู้เนี่ยจะใช้เอกสารอะไร เพราะฉะนั้นคุยกับแบงค์ให้ชัดเจน คุยกับนายธนาคารให้ชัดเจนให้ถี่ถ้วนแบบที่ไม่ต้องมีข้อสงสัยเลยค่ะ คือถามได้เลย จะได้เตรียมไปอย่างครบถ้วนไม่ต้องขาดเหลือใดๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครรู้สึกวุ่นวายสับสนกับเอกสารต่างๆเนี่ยแล้วต้องการความช่วยเหลือสามารถติดต่อดูให้ดีเป็นที่ปรึกษาให้ความช่วยเหลือได้ฟรีเลยนะคะ สามารถทัก inbox เข้ามาในเพจ Facebook หรือว่าทักไลน์เข้ามาให้เราช่วยเหลือในเรื่องนี้ ถ้าต้องการที่จะซื้ออสังหา หรือว่าตรวจสอบเรื่อง Pre-approve ใดๆทางเรายินดีให้บริการเรื่องนี้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ และถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ